สวัสดีครับกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เรามาทำอะไรกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะไปบุก Nether Fortress กันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมได้ไป enchant เจ้าอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็พยายามพยายามถอน enchant ออกแต่ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปบุก Nether Fortress กันเลยครับ เข้าไปอย่างแรกเลยอีเจ้านี้เนี่ยไม่อ้าคือแบบมาครับปรึบตามหา Nether Fortress เข้าไปใน Nether แต่อีเจ้าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน เอาละตอนนี้เราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มา ตรงนี้เป็นอะไรกันซึ่งแต่เราต้องรีบทำแต่เราอะไม่สามารถเดียว แต่เราจะต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ในครั้งนี้ผมจะใช้ ซึ่งผมจะทำการปรับเป็นโหมดง่ายๆนะครับ เพื่อ และเราก็ได้พบเรือมาประจำตัวหนึ่ง เอาล่ะ ยิงเข้าไป เออ โคตรดี ตึง โคตรตื่นเต้น โอ้โห ไม่นะ ไม่ โดนลุมซ้าย โดนลุมขวา มาครับ เปื้อ เปื้อ เฮ้ย สู้ข้ามไม่ได้ เอออะไรอะ เปื้อ เปื้อ เอาละครับ โจมตีไปเลย เปื้อ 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 เปื้อมันใช้ดาบโจมตีมันดีกว่าอีเจ้าตื่นเต้น ตื่นเต้น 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 เออตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่อยากทำตัวอย่างคลิปนะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยคงได้ทำตัวอย่างคลิปแน่นอนนะครับ เอาล่ะครับ เข้ามาถึงแล้ว ครับ แล้วตรงนี้มีอะไรกันบ้างไหมยันยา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 อ๋อเราเจอได้ โอเค เอออ่าให้โดนซะแล้วสิกินเนื้อหมูนะซิสกะนิดนึง เฮ้ย มันเจ้าลูกซอมบี้พิกแมนเนี่ย เนี่ย มันมาจากไหนกัน เนี่ย โอเค มาแล้ว คือเมื่อกี้ไปซ่อมชุดเกราะมานะครับ อืมอืม เอาละครับได้เบ็ด เพื่อเพื่อ เพื่อเอาละครับฆ่ามันแตะ แซะแซะแซะฆ่ามันได้แล้ว เอาอีกรอบหนึ่งนะครับมา หนึ่งเกิดไหมจะเกิดจริงๆแล้วไม่กล้าทุบบล็อกตรง อื้ออื้อ โดนไฟเข้าเต็มๆแล้วเออ รีบหนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า อ๋อ ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี ผมว่าชีวิตนี้อยากตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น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  ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวเราต้องรีบอุดมันก่อนอุดไปก่อนเพราะว่า อุดมันก่อน รู้สึกว่าตอนตอนนี้เราได้เบสแล้วมาสิบเอ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา อ่า นี่ผมจะทนต่อไปได้ไหมครับ เอาละครับเปื้อ หนีไปทางนี้ก่อนดีกว่าหนีไปทางนี้ก่อนนี้ไปทาง เฮ้ยชีวิตนี้อยากตื่นเต้นจริงๆนะ มาครับ ตื่นเปิด ตบไฟตา เอื้อเอื้อเอื้อ ชีวิตนี้อยากตื่นเต้น นี่แน่เตือเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราพยายามเก็บไว้ก่อน ชีวิตนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาทำฟาร์มปั๊มนี่อีกทีหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้กินเราหรอกมามา นี่โดนซะแล้วสิ เออเออ เออ เออตายไปซะแล้วสิ เอาละครับ มาครับบุกไปสักพัก อืม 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 อายาเมื่อกี้ปัด อืม ผมรู้แล้วหลักว่าอยากจะหาหัวยังไงดี นั้นหนัง นั้นสองตัวนี้ต้องขออนุญาตขอ อยากได้หัวจริงๆสองตัวนี้อยากให้ได้หัวจริงๆ อือ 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 ชีวิตนี้ อยาก ตื่นเต้น เอมีอะไรอีกไหม สวัสดีครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างไหมครับ ตรงนี้น่าจะมีเอ่ออิ่มเจ้า Wither สักตัวหนึ่ง ถ้าคงยังดีนะครับ แต่ตรงนี้มันมีเพียบเหลือเกิน เออเออมาลุ้นมาเนี่ยมันเป็นการการฆ่า Wither ก็เท่ากับว่าการสุ่มกาชานั่นเองนะครับ เพราะเราจะได้สุ่มกาชาว่าเราได้หัวไหม ไม่ได้เหรอเนี่ย เออ ไม่เป็นไร มาครับ ตรงนี้ คือหลักๆอยากได้หัวสักหัวหนึ่งเอาไว้ประดับบารมีเล่นๆนะ เอาล่ะครับ มาข้างบนหน่อยมี Wither บ้างไหมสักตัวหนึ่ง เฮ้ยมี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 ไปรีบฆ่ามันก่อนดีกว่า อยากได้สักหัวหนึ่ง ดีจังเบยก็ยังดีกว่าว่าไม่ได้อย่า เออ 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 เอมีอะไรบ้างไหมนะซิ ดูซิว่ามีอะไรไหม ไม่มีอะไรเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรเหรอเนี่ย เจ๊โถแย่จัง เดี๋ยวเราค่อยไปหา แต่ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่น้ำต้องจำเป็นต้องทำกำจัดจริงๆ ปื้อ อือ อืออือ อือ ได้หัวมาด้วย เดี๋ยวเราต้องขอเคลียร์พิกแมนก่อนนะครับ เนี่ย มามาสักตัวแล้ว โอเค ทางตันเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เนี่ย พี่ สวัสดีครับพ่อพ่อพี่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  พี่มาเบื่อเสือกเสือกจริงจริง เฮ้ยหูเอ้ย มันตั้งใจมาหาผมตรงนี้ กินแอปเปิลก่อนเออ Nether Fortress แห่งนี้เนี่ยไอ้เจ้า Wither เกิดเยอะดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ต้องทนเดินเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เมื่อไหร่เราจะหัวมันหายากแบบยากเหมือนกันนะ เวอร์ชันนี้เนี่ย นี่ขนาดเรามีลูกตุ้งติ้งสามแล้วนะครับเรายังมันยัง ไม่ drop สักหัวหนึ่งเลยนะครับ แต่อีเจ้า Wither เนี่ยมันเพียบจังเลย เออเออ เออเออเอ อเออเออเออ ได้หัวมาไหมไม่ได้หัว ไม่ไม่ได้หัวใช่ไหม ได้เดี๋ยวฉันจะขอฆ่าพิกแมนให้หมด คือสาเหตุที่มันเกิดเยอะเพราะว่าน้ำดันไล่ล่า พิกแมนเยอะไงเพราะว่าเนื่องจากว่าพิกแมนเนี่ยมันเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้ต้นน้ำอ่ะ ไม่ได้ drop หัวสักหัวหนึ่งเลย ผ่านไปแล้ว ขอบคุณที่รักกัน เอ้ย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  อืมอืม อืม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  นี่ก่อนน่าตื่นเต้นชีวิตนี้ บอกไว้เลยว่าน่าตื่นเต้นไหมโคตรน่าตื่นเต้น เพราะว่าไอ้เจ้า monster มาเพียบเลยอย่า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  ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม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  ติดเก็บเรียบเก็บเรียบเก็บเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บเก็บเก็บให้หมดเก็บเก็บให้หมดเลยครับเก็บ เก็บ Wither ให้หมดเลยเก็บซอมบี้อือหือ เก็บเรียบอือหือปัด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  อ้าฮ่าฮ่าฮ่าชีวิตอยาก สงบสุขหน่อย ดูสิฝูงที่น้ำฆ่าไป ขอบคุณที่รักกัน ดูสิไอ้เจ้าไอ้เจ้าโกนักเก็ตเนี่ยเพียบเลยครับ ขอบคุณที่รักกัน งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเอาเจ้าดาบนี้เนี่ยไปทำเป็น เดี๋ยวเราขอเอาไปซ่อมดาบกันก่อนโอเค ขอบคุณที่รักกัน แล้วมันเกิดมาจากไหน นี่แน่ เอออย่าเผลอไปตบมันนะเพราะครั้งที่แล้วเข็ดเฮ้ยต้องล่อมันเฮ้ยล่อไม่ทันเฮ้ยล่อมันแล้ว อืม อืมเนี่ย เนี่ย นี่เนี่ยนี่ขนาดเนี่ยมันเกิด Wither เกิดเยอะมาก แต่มันดันไม่ได้หัวเลยสักอันนึง ขอบคุณที่รักกัน ทำไมมันไม่ได้อะไรเลยเลย ไอ้ขอบ อือ ไม่ได้หัวสักอันเลย อือ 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 เดี๋ยว เฮ้ยตรงนี้เราต้องรีบเข้าไปแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มันมีทางอยู่ เกือบตกแน่ อะไรครับ นะครับเดี๋ยวเราขอฆ่ามันก่อนนะครับตัวหนึ่งไปแล้ว นี่ไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เราสามารถเข้าไปในภายในปราสาทได้แล้วครับ มาครับได้มาไหมครับได้มาไหม อีทอง ของไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อืมก็ดีเหมือนกันเก็บไว้ก่อนของขอ ของที่เห็นได้มา เนี่ยผมขอเก็บไว้ก่อนได้ไหมครับ อืม ภายในมีวิเทอร์ เธอแฝงอยู่ตั้งเพียบปะมากมาย นี่ผมฆ่าวิเทอร์จนจะได้ มีอะไรมาอีกเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าตรง นี้มีอะไรบ้างไหมครับ มีเบสดื้ออื้อ มันมีบาเรียเบียกังเกตเวทไปด้วย โถเอ้ยอืออือ อืออือเออตายไปซะแล้ว มีอะไรอีกอีอ่านหมาแย่ มันเหมือนรองเท้าเพะ มันเหมือนรองเท้าเหล็กเหม็นๆเลยอ่ะ เลยอ่ะก็คือแบบของมันแหวะ ของมันไม่ค่อยอยากใช้อ่ะ โอ้ ตรงนั้นมันมีทางไปเพิ่มนี่นะ มันเหมือนอะไรกันเนี่ยโอ้ยซอมบี้ไก่ ขออืออือ เออโดนไปซะแล้ว ขอบคุณที่รักกัน ตรงนี้มันคืออะไรจริงๆเลย ทำไมของเราไม่ได้ของดีจริง โอ้ยมีพิกแมน แมน เออ เออ เออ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  นี่ขนาดพ่อของมันเนี่ยยังเอา ลูกของมันยังเอาไม่รอดถ้าเป็นตัวพ่อมันจะ ยาก เย็นแสนเข็ญขนาดน่ะขนาดไหน เราไปเช็คกันดีกว่าตรงนี้มีอะไรบ้างไหมครับ เสียดายอะยังไม่ได้หัวสักอันเลย แล้วไอ้เจ้าโค ซอมบี้พิกแมนเนี่ยยังจะมาอยู่ ปะโถ วางไว้ตรงนี้เลย เรามีเราเจอหัวบ้างไหมเออ นั้นวนกลับไปที่เดิมแล้วกัน โอ้ Nether wart นี่แหละที่เรากำลังตามหา เอ้ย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 ขอคำนี้ขอได้หัวนะ เออ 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 ขอหัวหน่อยไม่ได้มันเลยเนี่ย เออ นี่ดวงผมไปผมไปกินอะไรมาเนี่ย ของมันไม่ค่อยดีเลยนะครับแถว นั้นผมจะไม่สนใจอะไรแล้ว อยากได้หัว Wither ก็อย่าเอาไป คืออยากได้หัว Wither มากๆเลย เนี่ยเอาไปแต่เรามาเอาสิ่งที่เรากำลังตามหาก่อนดีกว่า นั่นก็คือ Nether wart จำนวนมหาศาลแย่เก็บมาให้หมดเลยนะครับ เก็บเท่าไหร่เก็บให้หมด มีเท่าไหร่ขอให้หมด และตรงนี้มันหลอกผมอ่ะ โอ้โหตาย ตายแล้วเออ ฆ่าไก่เล่นไปหนึ่งที ส่วนตรงนี้เนี่ย ขอร้องนะครับ ขอให้ได้หัว เออ เออ ลูกคุณหลอกเรา เออ คืออยากได้ คือตอนนี้อยากเห็น Wither มากๆเลย ตรงนี้ทางตันแล้ว ตอนนี้เราได้เจ้า Nether wart มาสี่สิบแล้ว มาเช็ค เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินทางไป อู้ไก่ช่างย่างดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจตรงนี้มีอะไร อ้าเจอแล้ว เฮ้ยตรงนี้มี Wither จำนวนมาก โอ้วันนี้คงได้หัวซะแล้วลักษณะสิ เออ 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 ถามได้หัวไหม ก็ยังไม่ได้ แต่ตอนนี้กำลังจะตาย ขอซัดแอปเปิลสักลูกหนึ่งก็ยังคงดี เออ ชีวิตดีขึ้นตั้งเยอะเลย ครับ ของทุเรศมาก อืม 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 เหนือความคาดหมายมาก เพราะ เพราะว่าผมยังเอาตัวไม่รอดเลย งั้นขอขึ้นไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมไปโดนอะไรมา มา เออ เออ โชคดีเหมือนกันนะเนี่ย มันเหนื่อย มันเลยมัน เออ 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 ข้างบนนี้มีอะไรไหม ก็หวังว่าจะมีไอ้เจ้า Nether Fort ก็หวังว่าจะเจอสิ่งดีๆมากมายนะครับ อืม เกือบตายแน่ มา ขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า คือตอนนี้ผมอยากได้หัว Wither มาก ดังนั้นผมยอมทำทุกอย่างเพื่อหัว Wither เพียงแค่หัวเดียว เพราะว่าแค่หัวเดียวมันก็พอน่าพอใจแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับ เราต้องร่อนลงมาใช่ไหมเนี่ย โธ่ ไม่อยากร่อนเลย แต่มันจำเป็นต้องจริงๆต้องร่อน จริงๆก็ไม่อยากร่อนเลยนะ แต่มันจำเป็นต้องจริงๆที่เราต้องร่อน อือ อือ อ้าย โดนไฟอีกแล้ว โอ้โห เนี่ย ผมโดนไฟจนชุดเกราะจะใกล้พังอยู่แล้วเนี่ย อืม เนี่ย ลูกบอล เออ เออ นั่นเดี๋ยวเราใช้ธนูดีกว่า ลัคกี้โบ ไปเลยครับลูกพ่อ อ้อ เอาละครับ มา เจ้าตัวนี้มาต่อได้เลยครับ เออ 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 ได้หัว Wither มาไหม ไม่ได้หัว คือแบบหัวหายากมาก งั้นคงต้องอัดต่อแล้วล่ะครับ เออ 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 ได้หัวมาไหม ไม่ได้หัวเลยเหรอเนี่ย โอเค ทิ้งเจ้านี้ไปก่อน บังคับกินแอปเปิลทองเลยครับ อือ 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 มาโจมตีเลย ทำไมมันได้ยากจริงๆ มันตบหัวยากจริงๆเลยเนี่ย บาท นี้ควรจะตอบได้แล้วนะครับ อือ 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 ได้หัวมาไหม ไม่ได้หัวเลย เอ๊ะ อือ อือ เสียไปหนึ่งตัว อืม ได้แท่งไฟมาก็ดีกว่าไม่ได้ โถปะโถไม่ได้อะไรเลย คือแบบมันเป็นการประสบความล้มเหลวมาก เพราะว่ามันไม่มันไม่มีหัว อือ อือ ลงมา หวังว่าจะได้นะครับ ขอร้องเถอะครับ please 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 อู้ ได้หัวมาแล้ว รีบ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 เก็บเลยดีกว่า เอาล่ะ และรีบหนีเลยดีกว่า ว่า หนีไปก่อน